แบบนี้ไหมครับ ตัวไม่ทราบค่า
ใช่ครับคือแบบ คุณครูเขาจะให้แบบสี่เหลี่ยมมันแบบจะเปลี่ยนเป็นพยัญชนะ แบบตัว
อืม
Y อะไรอย่างนี้แล้วก็ทำเป็นวิธีทำ
ได้ครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ น้องเต้ทำ เติมคำตอบเฉยๆนะครับเดี๋ยวครูมาถามวิธีทำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องแสดงวิธีทำนะครับ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
โอเคครับข้อที่หนึ่งตอบเท่าไหร่ครับ
18ครับ
คิดยังไงครับ18
เอา26มาลบ8
เอา26มาลบ8ถูกต้องครับ ตอบ18ถูกต้อง เพราะว่าอะไรมาดูกันนะครับเพราะว่า เครื่องหมายนะครับตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก เราพูดง่ายๆเลยนะครับ เวลาเราจะ หาตัวไม่ทราบค่านะครับเราต้องทำให้ตัวไม่ทราบค่าอยู่ฝั่งเดียว มีแค่ตัวเดียวของฝั่งนะครับก็คือ เราจะต้องย้าย8นะครับ ไปทำอะไรก็ไม่รู้กับ26เพื่อที่จะให้มีแค่ตัวไม่ทราบค่าฝั่งเดียวมีแค่ค่าเดียวอยู่ข้างหนึ่งของ เครื่องหมายเท่ากับนะครับ พอย้าย8ไปทำอะไรก็ไม่รู้กับ16 26นะครับ เครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก เวลาเราย้ายไปแล้วนะครับ เราจะต้อง ใช้เครื่องหมายตรงข้ามกับเครื่องหมายบวกก็คือเครื่องหมาย
ลบ
ลบนะครับถ้าครูถามว่าเครื่องหมายไหนที่ตรงข้ามกับเครื่องหมายลบก็คือเครื่องหมาย
เครื่องหมายบวก
แต่ว่าถ้าเครื่องหมายไหนที่ตรงข้ามกับเครื่องหมาย คูณครับ
หารครับ
โอเคมันก็สลับกันนะครับ เครื่องหมายหารก็ตรงข้ามกับเครื่องหมายคูณเหมือนกันทีนี้ เหมือนข้อที่2นะครับ ข้อที่2ตอบเท่าไหร่ครับ
ตอบ5ครับ
ตอบ5เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่า3คูณอะไรได้15ได้15ครับ
3คูณอะไรได้15นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เราต้องนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ ฝั่งนี้นะครับ เหลือแค่ตัวไม่ทราบค่าแค่ฝั่งเดียวของเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้น เมื่อเอา15ย้ายไปหา3นะครับ15ย้ายไปหา3เราจะใช้เครื่องหมายตรงกันข้ามได้ไหม15ย้ายไปหา3 3ทำอะไรกับ15ครับ
คูณครับ
คูณแต่ในกรณีมันเป็นกรณีพิเศษนะครับเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าอะไร เพราะว่า15มีค่ามากกว่า3จึงไม่สามารถที่จะ
ไปข้อ3แล้วคำตอบ
ย้ายไปแล้ว คูณได้นะครับย้ายไปแล้วคูณได้ เดี๋ยวเสียงวาเฮาแป๊บนึงนะครับ15นะครับถ้าครูเขียนให้อยู่ในรูปของการหารนะครับการหารมีการเขียนในรูปหลายรูปแบบ ครูเขียนในรูปแบบนี้
หาร 3
นะครับ แบบนี้จะเรื่องใหม่นะครับแบบนี้ก็คือ เศษส่วน นะครับแต่ว่าให้เรารู้จัก ในฐานะของเครื่องหมายหารก่อนนะครับ แบบนี้เราจะอ่านว่า15หารด้วย5นะครับ15เป็นตัวตั้ง5เป็นตัวหาร นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า15หารกับอะไรแล้วได้3นะครับ15หารกับอะไรแล้วได้3ครูเขียนเป็น รูปดาวไว้ก่อน ตอนนี้นะครับตอนนี้ ถ้าให้เราเห็นภาพง่ายๆ3ตัวนี้ นะครับก็มี ตัวหารอยู่เหมือนกันนะครับ 3หารอะไรได้ตัวมันเองครับ น้องเตคิดว่า3หารอะไรได้ตัวมันเองครับ
หารศูนย์ครับ
ถ้า3หาร0 3หาร0ไม
หารหนึ่งครับ
่มีค่าไม่นิยามนะครับเราจะพูดกันในทางคณิตศาสตร์ว่าไม่นิยามนะครับไม่นิยามก็คือ ไม่สามารถพูดอธิบายได้ในตรงนี้นะครับเดี๋ยวน้องเตเรียนสูงๆเนี่ยอาจจะมี ค่ามานะครับแต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีค่านะครับ ไม่นิยามจำเอาไว้เลยนะครับว่าตัวเลขไหนที่หารด้วย1จะได้ตัวมันเอง ตัวเลขไหนที่หารด้วย1จะได้ตัวมันเองถ้า25หาร1ได้เท่าไหร่ครับ
25ครับ
โอเค ถ้า1ล้านหาร1ได้เท่าไหร่ครับ
1 ล้านครับ
ถูกต้องครับทีนี้นะครับเมื่อกี้ครูแปลงจาก3ตัวเดียวนะครับให้กลายเป็น3หารด้วย1
ใส่กาวแล้วอะถอดออก
เพราะว่า ไม่ว่าตัวเลขไหนนะครับ เหมือน300ตั้งอยู่เฉยๆ เราสามารถ เขียนในรูปแบบของการหารก็คือ300หารด้วย1
กาวถอดเข้าถอดออกไม่ได้แล้วนะ
เพราะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า ไม่ว่าเราจะแปลงไปในรูปแบบไหนมันก็มีค่าเท่าเดิมถูกไหมครับ ตัวเลขไหนที่หารด้วย1ก็มีค่าเท่าเดิม
นะ เข้าใจไหม
ทีนี้เรามาดูนะครับ
เดี๋ยวกลับไปที่บ้านยาย
การย้ายนะครับการย้ายเราจะบอกว่าเราย้าย15เหมือนข้อแรกก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ การย้ายมันจะมีข้อจำกัดนะครับ ถ้าตัวที่เราต้องการหาหรือตัวไม่ทราบค่าของเราอยู่ข้างล่าง เราต้องทำให้มันกลายเป็นข้างบนก่อน โดยที่เราจะเรียกวิธีนี้คือการคูณไขว้ น้องเตรู้จักการคูณไขว้ไหมครับ
ครูครับสัญญาณไม่ดีเลย ไม่รู้จักครับ
คูณไขว้น้องเตลองเดาดูซิว่าการคูณไขว้ต้องทำยังไง ลองเดาดูสิครับ ไขว้กัน
คุณครูครับสัญญาณไม่ดีเลยครับ
นี่ดูตรงนี้นะครับ ไขว้กันไหมครับ
ใช่ครับ
ไขว้ทีนี้เราจะไขว้เราไขว้เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาค่าตรงนั้นไปคูณนะครับเหมือนกับครูบอกว่า
เอ๋เข้าใจไหมลูก
ดาว คูณ3
กว่าไข่ไก่
ดาวคูณ3ดาวคูณ3ได้
600 341
3ดาว
337เพิ่ม
อันนี้จะเป็นเรื่องใหม่หน่อยนะครับแต่ว่าถ้าน้องเตรู้จักวิธีการทำแบบนี้จะคิดได้ง่ายขึ้นนะครับเราไม่ต้องไปหาว่า3คูณอะไรได้15นะครับมันจะใช้เวลาในการคิดนานหน่อย นะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะใช้เวลาการคิดเร็วมากนะครับ3คูณดาวหรือว่าดาวคูณ3ได้เท่ากับ3ดาวนะครับแล้วถ้าฝั่งนี้1คูณ15ได้เท่าไหร่ครับ
ได้15ครับ
โอเคเก่งมากครับ ทีนี้เห็นไหม ตอนนี้ มันอยู่เท่ากันแล้วยังครับ เท่ากันแล้วยัง
มองไป
เท่ากัน
ดูบรรทัดนี้เท่ากันไหมครับ
ไปไม่ไป
ทีนี้ เมื่อกี้ครูทบทวนหน่อยครับตรงนี้เราเรียกวิธีการอะไรครับ
ไป
ตรงนี้เราเรียกวิธีการอะไรครับ
การไขว้ครับ
คูณไขว้นะครับคูณไขว้ ทีนี้นะครับพอ เราทำการคูณไขว้เพื่อให้ตัวเลขมันเท่ากันมันอยู่ในบรรทัดเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ย้ายได้เลยทีนี้ เมื่อกี้
ลองไปข้ออื่นดูก่อน
ครูเขียนให้ชัดเจนนะครับ3ตัวนี้ทำอะไรอยู่กับดาวครับ
ข้ออื่นไม่ทำอะไร
3ตัวนี้ทำอะไรอยู่กับดาวครับ น้องเตจำได้ไหม3ตัวนี้ทำอะไรอยู่กับดาวครับ
คูณครับ
คูณเก่งมากครับคูณ ครูเขียนสีอื่น คูณกันอยู่นะครับคูณกันอยู่ทีนี้เราต้องการทำให้ดาวเนี่ยอยู่แค่ตัวเดียว
130 ตัว
อยู่ฝั่งเดียวอยู่ตัวเดียวเลยของเครื่องหมายเท่ากับเราต้องย้ายอะไรไปหาอะไรครับ
ไปหาอะไร
ตัว
ต้องทำดาวให้เหลือแค่ตัวเดียวของเครื่องหมายเท่ากับฝั่งเดียว
ถูกต้องแต่พี่เจเอาคู่ไว้ก็ ฮะ
น้องเตดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครูต้องการที่จะทำให้ ดาวเนี่ยอยู่แค่ตัวเดียว แล้วเท่ากับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับทำอะไรกันนะครับ นี่คือการทำให้ดาวอยู่ฝั่งเดียว แค่ตัวเดียวของเครื่องหมายเท่ากับนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการบวกลบคูณหารปกตินะครับ แล้วทีนี้ครู ต้องทำยังไงครับ ต้องย้าย3นะครับ ไปหา15ทีนี้เราจะย้าย3ไปทำอะไรกับ15เราก็ต้องดูว่า3ทำอะไรอยู่กับดาวมาก่อน ถ้า3ทำอะไรอยู่กับดาวครับตอนนี้3
คูณครับ
คูณอยู่ถ้า3คูณอยู่กับดาว3ย้ายไปหา15 3ต้องทำการ ใช้วิธีการอะไรครับ
หาร
ห
ครับ
แม่
ารเพราะว่าใช้เครื่องหมายตรงกันข้ามนะครับเวลาเราย้ายไปแล้ว
ไป หายไปเท่านี้ แม่เดี๋ยว
เอา 15ตั้งแล้วก็หารด้วย3นะครับ
เรามีตังค์เท่านี้
เท่ากับดาว
เท่านี้แล้วของที่เหลือคือเท่าไหร่
ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้
15หารด้วย3เท่าไหร่ครับ
ได้ห้าครับ
ไม่สาม
ได้5
ประโยคสัญลักษณ์ก่อนเปล่า เขียนประโยคสัญลักษณ์
ทีนี้เรารู้หรือยังว่า
ลูกต้องหยิบไป
คำตอบของเราก็คือ
ว่าโจทย์มันให้ทำอะไร
5นั่นเองนะครับ ข้อที่3เหมือนกันเลย ข้อที่3เหมือนกันเลย ข้อที่3น้องเตตอบเท่าไหร่ครับ
ตอบสามครับ
เก่งมากเก่งมากน้องเตคิดว่า16คูณด้วยอะไรได้48ถูกไหมครับ
ไม่ครับ
น้องเตทำยังไงครับทำยังไง
อืม
ทำได้ไหม
น้องเตทำยังไงครับไหนบอกครูหน่อยว่าข้อ3น้องเตทำยังไงครับ
เอา16คูณไปเรื่อยๆถึง48
เอา16คูณไปเรื่อยๆถึง48แต่ถ้าตรงนี้มันเป็นเลขเยอะขึ้นนะครับถ้าตรงนี้มันเป็นเลขเยอะขึ้นน้องเตจะต้องนั่งคูณอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับเรามาทำวิธีคูณไขว้ที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับ
เขาเรียกว่าคูณไขว้ ถ้าด้านนี้เป็นคูณถ้าด้านนี้เป็นหารกลับไปทำมันก็จะเป็นคูณ
ใช่ครับ <laughs> ทีนี้ข้อที่3ครับข้อที่3ตั้ง เป็นในรูปแบบของเศษส่วนก่อนนะครับเอา48หารด้วย นี่คือเครื่องหมายหารด้วยนะครับเครื่องหมายหารด้วย ที่ว่างก็คือให้เป็น วงกลมก็ได้ครับ เป็นสามเหลี่ยมดีกว่า เป็นสามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ครับ
เท่ากับ
48หารด้วย ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ
6ครับ
16นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเราต้องทำยังไงครับต้องทำให้16มีข้างบนข้างล่างก่อน เพื่อให้เท่ากับ48นะครับที่มีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วย16หารด้วยอะไรแล้วได้16ครับ
หาร1ครับ
หาร1เราก็เลยต้องทำให้
ได้
16หาร1
เราต้องเขียนคำตอบอยู่ตรงนั้นด้วย
ก็ได้เท่ากับ16เหมือนเดิมถูกไหมครับอันนี้ครูถามหน่อยว่าตรงนี้
นะ เราต้องเขียน
กับตรงนี้เท่ากันไหมครับ ดูดีๆข้างหน้าเหมือนกันไหมครับข้างหน้า
เหมือนกันครับ
ข้างหลัง16กับ16หารด้วย1เนี่ยมีค่าเท่ากันไหมครับ
ไม่เท่ากันครับ เท่ากันครับ
น้องเตตอบครูหมายว่า16หารด้วย1ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
16 ครับ
16 หารด้วย1ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ16ถูกไหมครับ ทีนี้ครูถามใหม่ว่าตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันไหมครับ
เท่ากันครับ
ถ้าครูถามว่าตรงนี้ กับตรงนี้เท่ากันไหมครับ
เท่ากันครับ
ถูกต้องเท่ากันแสดงว่าการเขียนให้มันมีข้างบนทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนี่ไหนข้างบนนี้ข้างบนนี้ข้างล่างเพราะว่าตอนแรกมันเป็น48หารด้วยสามเหลี่ยมมันมีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเราต้องทำให้16นะครับมีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็คือแปลงให้เป็น16หารด้วย1มันก็มีค่าเท่ากับ16เหมือนเดิม นะครับทีนี้เราทำการอะไรตอนนี้สามเหลี่ยมมันอยู่ข้างล่าง สามเหลี่ยมมันอยู่ข้างล่างเราต้องทำให้สามเหลี่ยมไปอยู่ข้างบน ไปอยู่ในบรรทัดเดียวกันแบบนี้ก่อนนะครับ
9 คูณ 4
ก็คือต้องใช้วิธีการอะไรครับ
คูณไขว้
วิธีการคูณไขว้นะครับ
ใช่
ทีนี้เอา1ไปคูณ48ได้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
ได้48ครับ
ได้48เท่ากับ เอาสามเหลี่ยมไปคูณ16ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สามเหลี่ยมไปคูณ16ได้
ก็ได้16คูณ อะไรนะ
16ครับ
สามเหลี่ยมไปคูณกับ16เราจะตั้งเอาไว้เลยนะครับเราจะตั้งเอาไว้เลยว่า สามเหลี่ยมนะครับ คูณกับ16นะครับ เพราะมันยังเป็นตัวที่ไม่ทราบค่านะครับเราจะให้มันหายไปไม่ได้นะครับเราจะให้มันหายไปไม่ได้แล้วก็เลยเอา16มาคูณกับสามเหลี่ยมคือตั้งเอาไว้เลย นะครับเอามาตั้งไว้เลยทีนี้ ตอนนี้อยู่ในบรรทัดเดียวกันแล้วยังครับ
ทุกคนเงียบ
อยู่ในบรรทัดเดียวกันแล้วยังครับ
ครูแม็ก
ตอนนี้อยู่ในบรรทัดเดียวกันแล้วยังครับ
พี่เก่งคนเดียวที่เรียนอยู่ เอาเรียนอยู่บรรทัดเดียวกันไหม
มันท่าเดียวกันแล้วครับ
ทีนี้พออยู่ในบรรทัดเดียวกันแล้วเราสามารถย้าย มาได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้16ครูถามก่อนว่าต้องย้ายตัวไหนหาตัวไหนครับ
เอา48มาหา16ครับ
เอา48มาหา16หมายถึงว่าย้าย48ไปหา16แบบนี้ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เอา 16
ต้อง ย้าย
16
ไป
หา48บวก
แสดงว่า48ต้องทำอะไรกับ16ครับ
หารครับ
หารถูกต้องครับ
ลูกพูดดังๆแต่ครูไม่ใช่ได้ยิน ถ้าครูได้ยินครูก็ไม่ถามซ้ำเลยเดี๋ยวลูกพูดไม่ดังคุณครู